ประจำชาติของกัมพูชา ไม่เหมือน
Cambodia ของจริงครับทุกคน โอ้นี่คือการเคลมที่ ง่ายที่สุดและก็หน้าด้านที่สุดครับทุกคนเพราะว่า สาวเขมรคนนี้นะครับทุกคน มาที่ประเทศไทย และก็เช่าชุดอยู่ในร้านไทยนะครับทุกคน และก็ เที่ยวบอกทุกคนว่านี่คือชุดประจำชาติของเขมร นะครับ และเธอก็ใส่เดินไปด้วยความภูมิใจ ที่สุดแล้วก็ไปถึงวัดอรุณเนาะ เอาธงชาติเขมรมากางแล้วก็โชว์นะครับทุกคน เพื่อที่จะบอกคน ฝรั่งหรือนักท่องเที่ยวให้ได้เห็นว่าเนี่ยคือชุดที่ใส่อยู่นี่คือชุดเขมรนะเพราะวัดอรุณนั้นมีนักท่องเที่ยวเยอะครับทุกคนเนาะฝรั่งชอบเข้าไปดูคนญี่ปุ่นนี่ก็ชอบเข้าไปเยอะมากครับทุกคนผมก็มีโอกาสได้ไปบ่อยอยู่วัดอรุณ ได้รู้ว่านักท่องเที่ยวเยอะจริงๆแล้วเขาก็ชอบมากวัดอรุณเนี่ย และ สาวเขมรก็ฉวยโอกาสนี้นะครับทุกคนการที่ได้มาเมืองไทยแล้วก็ใส่ชุดไทย เช่าเอาในร้านไทยมีเยอะฮะทุกคนก็น่าจะรู้นะวัดอรุณนี่จะมีให้เช่าชุดโดยเฉพาะผู้หญิงเนาะ กุลสตรีเนี่ย ไปถึงก็เช่าชุดผู้ชายก็มีนะทุกคนเนาะแต่ว่าส่วนมากผู้หญิงจะเช่ามากกว่าผู้ชาย แล้วก็เข้าไปเดิน ในวัดอรุณแล้วก็ถ่ายรูปครับทุกคน สาวเขมรคนนี้ก็ เช่าเสร็จแล้วก็ไม่ได้เข้าวัดอย่างเดียวนะก็คือสามารถไปนู่นนั่นนี่นะครับทุกคนแล้วก็เที่ยวบอก คน ทั่วไปว่านี่คือชุดประจำชาติเขมรเขาบอกเหมือนชุดไทยเนาะเขาก็บอกว่า ไม่เหมือนว่าอย่างนั้น จริงๆแล้วเขาเช่าในประเทศไทย แค่ ถือธงชาติมาแล้วก็กางธงชาติออกไปนะโชว์ให้คนได้เห็น ได้รู้ว่านี่คือของเขมรนะอะไรนี่คือการเคลมที่แบบว่าแบบด้านที่สุดนะครับทุกคนผมก็ไม่เคยเจอนะว่าปกติเขมรก็จะเคลมแบบว่า ใส่ธงชาติเข้าไปใน ทั้งโซเชียลเนาะ แล้วก็โพสต์รูปลงไปอะไรแต่อันนี้แบบมาเคลมถึงถิ่นเลยครับทุกคน เอาในร้านไทยของคนไทยแล้วก็บอกว่านี่คือของเขมร แค่มีธงชาติเขมรนะครับแล้วก็มายืนโพสต์รูปในประเทศไทยถือว่าสุดๆนะครับทุกคน ทุกคนก็น่าจะรู้นะสำเนียงเสียงพูดก็แน่นอนแหละสำเนียงเสียงพูดของคนเขมรเขาก็พูดไทยแต่ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนคนไทยนี่ มีความคิดมีไอเดีย ในการประดิษฐ์คิดค้นนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าการออกแบบต่างๆเนี่ย คนไทย มีความสามารถนะฮะ ที่สำคัญแล้วก็มีการโปรโมท ที่ สามารถทำให้คนทั้งโลกจดจำในแบรนด์ผลิตภัณฑ์ของไทย นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดประจำชาตินะครับกีฬาวัฒนธรรมและ ศิลปะต่างๆนะหลายแขนง ที่ประเทศไทยนั้นมีความโดดเด่น นะครับผม ก็ชาวโลกจดจำแล้วก็รับรู้ว่า เป็นของไทยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับทุกคน ชุดประจำชาติก็เหมือนกันเนาะออกแบบแล้วก็ ผลิตออกมาโดยคนไทยนะครับทำออกมาโดยคนไทยแต่ว่าเขมรก็หน้าที่ของเขาก็คือเคลมครับทุกคนเพราะว่าเขาไม่ได้มีไอเดียคิดอะไรไม่เป็นนะนอกจากการเคลม เอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะครับ แต่ว่า ในความจำนะฮะในความรับรู้ของชาวต่างชาติเนี่ย เขาไม่ได้รับรู้หรอกว่าเป็นของเขมร นะฮะเพราะว่ามันคือของไทย ชาวต่างชาติเขาจดจำว่าทุกอย่างมันคือของไทยเขาก็บอกว่าคือของไทยนะครับแต่เขมรเนี่ยเขาจะภูมิใจว่ามันคือของเขานะ ที่สุดแล้วเขาก็จะอ้างอิงว่าเนี่ยศิลปะอันเนี้ย นะชุดนี้ก็เอามาจากกำแพงวัดของพวกเขา นะอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะอ้างอิงว่าตรงนั้นอย่างเดียว นะในขณะที่คนไทยนี่เขามีการคิด ประดิษฐ์คิดสร้างนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างขึ้นมาด้วยตัวเอง นะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ ทรงคุณค่าและก็งดงามนะครับ เขมรเห็นก็เลยอิจฉาเพราะว่ามันโด่งดัง คน ทั้งโลกเขาชื่นชอบ เขมรก็ชื่นชอบแหละแต่อยากได้เป็นของตัวเองอยากขี้โกงอ่ะทั้งที่เช่าในประเทศไทย มาเที่ยวในประเทศไทยเช่าในประเทศไทย ทุกอย่างของไทยนะไทยประดิษฐ์คิดสร้างขึ้นมา ก็เคลมกันแบบหน้าด้านๆนะครับทุกคน ประกาศว่าเป็นของตัวเอง ทั้งที่ เขมรเองไม่เคยรู้จักเลยซ้ำว่าชุดนี้มาจากไหนเป็นยังไงประวัติการเป็นมายังไง เห็นสวยนะครับเห็นโด่งดังก็อยากได้อยากเคลมว่าเป็นวัฒนธรรมของเขมรนะครับแน่นอนแล้วครับทุกคน คนไทยประเทศไทยนั้นไม่เฉพาะชุดนะ ที่เขาคิดเขาสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับเขาประดิษฐ์คิดสร้างขึ้นมา มีทั้งชุดไทยนะครับมีทั้งกีฬา มีทั้ง วัฒนธรรมและศิลปะหลายๆแขนงนะครับที่ไทยนั้น เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ และซึ่งเขมรนั้นก็ อิจฉาและก็อยากได้สมมติว่าไทยยื่นองค์การยูเนสโกและได้ ใบยืนยันใบยั่งยืนอะไรมาเนาะ ใบรับรองอะไรมาเนี่ยเขมรเองก็ จะต้องเอาชื่อนั้นไปยื่นอย่างสงกรานต์ นะครับทุกคน สงกรานต์เนี่ยเขมรเขาเรียกอะไรนะ โจนำทำเมยอะไรสักอย่างนะทุกคนก็จำไม่ได้ แต่สงกรานต์นี่ดังเหลือเกินนะ ไทยยื่นแล้ว องค์การยูเนสโกรับรองเรียบร้อยนะครับ เขมรก็อยากได้มั่ง เพราะมันดังมากสงกรานต์ใครก็รู้จัก ก็อยากจะยื่นชื่อสงกรานต์ด้วยนะ ไอ้นำทำไมอะไรนะเขาไม่ยื่นจะยื่นสงกรานต์ แล้วมันจะได้ยังไงจะมาซ้ำกับชื่อของไทยได้ยังไง สงกรานต์นี่ทุกคนรู้จักนะครับ ในประเพณีของไทยไม่มีใครรู้จักในนามอื่นนะฮะ ทุกคนรู้จักว่านี่คือประเพณีสงกรานต์มหาสงกรานต์ของไทย นะไม่รู้จักในของเขมรของพม่าของลาวอะไรไม่รู้เลยแต่ว่าถามว่าชาติอื่นมีไหมมี ชื่อก็ต้องเป็นชื่อของประเทศอื่น อย่างเช่นลาวก็ปีใหม่ลาวนะครับ เขมรก็ทำไมอะไรสักอย่าง พม่าเขาก็มีของเขานะครับ เพราะฉะนั้นคุณอยากยื่นก็ยื่น ไทยเขาไม่ได้ห้าม แต่ยื่นในชื่อของคุณ จะมายื่นซ้ำชื่อของเขาทำไม ชื่อของไทยภาษาไทยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ชุดก็เหมือนกัน ไทยเขามีฝรั่งทุกคนรู้จักหมดแล้ว นี่คือชุดไทย ชุดประจำชาติของไทย เขมรก็อยากได้มั่ง ถ้าจะมาโปรโมทจะสร้างของตัวเองก็ไอเดียก็ไม่มี ความคิดก็ไม่สร้างสรรค์ จะโปรโมทก็ไม่ได้ ฝรั่งก็ยังไม่เห็น ชาวต่างชาติก็ไม่เห็น ก็ไม่ได้อะไร พอเคลมของไทยเนี่ย โอ้โห ยังมีคนรู้จักนะ แต่เขาก็รู้จักในนามของไทยนั่นแหละ ในที่สุดนะครับทุกคน ก็หลายอย่างของไทยมันโดดเด่นนะทุกคนเนาะ เขมรก็เลยอยากได้ ก็คิดเองไม่เป็นนี่ครับทุกคน ก็อยากได้ของไทยสิครับ เพราะของไทยอะไรก็สวยนะฮะ อะไรก็น่ารัก ก็เลยเคลม เธอก็มาเช่าชุดในประเทศไทยนี่แหละ ก็เดินใส่ด้วยความภูมิใจ แล้วก็ตรงไหนสวยๆนะ สถานที่สำคัญตรงไหนก็เอาธงชาติออกมากาง ถ่ายรูปถ่ายคลิป แล้วก็โพสต์ลงนะ นี่ก็ชุดประจำชาติของเขมรนะครับ ก็เที่ยวบอกกับชาวโลก แน่นอนอาจจะมีบางคนนะ ที่ไม่รู้จัก ก็มันมีคนบนโลกวันนี้มีตั้ง 7,000 กว่าล้านคนเนาะ ก็เขมรก็อาจจะแอบได้หน้าไป แต่คนส่วนมากรู้อยู่แล้วว่านี่คือชุดไทย ชุดประจำชาติไทยนะครับทุกคน มีหลายแบบ รู้สึกว่าชุดประจำชาติไทยนี่มีตั้ง8ชุดนะ 8 แบบนะ มีชื่อเรียกของใครของมัน ผมก็จำไม่ได้หรอกครับทุกคน ชื่อเรียก แต่ทุกชื่อนี่เพราะนะครับ รู้เลยว่านี่คือชื่อเป็นภาษาไทย เป็นคำไทยนะฮะ ค่อนข้างที่จะเรียกยากหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นเอกลักษณ์เลย พอพูดมาปุ๊บนี่ โอ้ รู้เลยว่านี่คือชุดของไทยนะครับ เป็นภาษาไทย ไม่ได้เหมือนของเขมรนะฮะ แต่ว่าเที่ยวเคลมของคนนู้นของนั้นทีนะครับ ทุกคน เป็นประเทศที่ไม่ยอมรับความจริง แต่อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะครับ เวลาคนอื่นพูดก็ไม่พอใจนะฮะ พอของคนอื่นโด่งดัง ตัวเองเอาไปเคลม พอคนอื่นเขาใส่ก็หาว่าเขามาเคลมของตัวเองนะ ทั้งๆที่ตัวเองนี่เคลมของเขานะครับ ทุกคน นี่คือสิ่งที่คนเขมรเขาเป็นนะครับ ทุกคน บ่าวแจ๊บเองก็วันนี้ก็มาฝากไว้ประมาณนี้ครับทุกคน ลาทุกคนไปก่อน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความโชคดี วันนี้ไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับผม